เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Hanako นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้มีผีหลายเกมมาก ผีที่เราจะเจอตัวแรกก็คือ เอาเรียกว่าโดโดเมกินะครับ เป็นปีศาจร้อยตา ซึ่งผมไปค้นคว้าในวิกิพีเดียนั้นก็คือเป็นปีศาจญี่ปุ่นนะครับ มีลักษณะดวงตาลามไปทั่วร่างกาย เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยอดีต มีหญิงคนหนึ่งเธอมีแขนที่ยาว และสามารถใช้มือและแขนหยิบของได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ เธอจึงมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย คนในอดีตจะเรียกขโมยแบบนี้ว่าเทนางะคนแขนยาวนะครับ แต่เงินที่ผู้หญิงคนนั้นขโมยไป มันก็จะไปติดตามร่างกายของเธอทันทีครับ และเงินที่ติดอยู่ตามร่างกายนั้นต่อมาก็จะกลายเป็นดวงตา เลยเรียกว่าโดโดเมกินะครับ คนสมัยอดีตเรียกเหรียญที่มีรูว่าโชโมกุ ซึ่งก็มีความหมายว่าตาของนกนะครับ ทำให้คนในสมัยโบราณรู้สึกว่าเหรียญกับตานั้นเป็นสิ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เอาแหละ เตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวมันจะมาแล้ว มันพังประตูมาแล้ว มันมาแล้ว มาเลย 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 จงแสบ จงแสบ แสบไหม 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 แสบแล้ว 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 ไป ไป วิ่ง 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 โอ้โห เกือบ โดนตบไปทีนึง ลดลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาทไม่ได้เลยอะ เราได้กุญแจมาสองดอก โอเค มันเดินไปตรงนู้นละ เราก็เดินไปตรงนี้ โอ้ ได้ผ้าพันแผล เสียงที่บอกมันมีอะไร แต่เรายังไปไม่ได้ครับ เดาว่าจะต้องสูบน้ำออกจากบ่อให้หมด เจ้าโดโดเมกิ ปีศาจร้อยตาไปทางด้านนู้นแล้ว มันมีตาอยู่ทุกทั่วทุกที่นะครับ ถ้าเราไปใกล้มัน มันก็มันก็อาจจะเห็นเราได้นะครับ แม้ว่ามันจะหันหลังอยู่ ใช่ไหมโอเค อย่างนี้น่าจะไม่มีเสียงละ อ่า ราบรื่น เพราะมันเดินไปทางนี้ ทีนี้เราก็ไม่ควรยุ่งกับมัน ห้องเรียนใช่ไหมอ่าขายได้แล้ว ขายได้แล้วก็ ข้างในนี่น่าจะมีของให้หยิบนะ ได้บันได บันไดเอาไว้ใช้ใช้กับตรงล็อกเกอร์ นี่ไงนี่ไง แล้วไงต่อ กุญแจห้องเก็บของ ถลายไป ผมใช้แบบนี้แล้วกันถลายไป นั่นแหละ เสียงตัวมันอยู่ไหนวะ ลองมั่วๆละ ห้องไฟ โอเค ดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็น ฟิลที่ไว้เปิด ชัตเตอร์ชั้นสองนะครับ แต่ว่าเรายัง เปิดไม่ได้ ไปห้อง classroom A ก่อน เปิดเลย แล้วก็ถลายถลาย ประตูก็ปิดไว้ครับ เจ้าโดโดเมกิจะได้ไม่ตามเรามา ตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอเค อันนี้เป็นคำใบ้นะครับ มันเป็นคำใบ้ประมาณว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับ ปั้นรูปปั้นเสร็จ แล้วก็ อาจจะมีเพื่อนคนอื่นๆที่แกล้งเขานะครับ โดยการเอากุญแจไปซ่อนไว้ในรูปปั้น เราก็ต้องไปทำลายรูปปั้น ทิ้งที่ห้องศิลปะนะครับ โอ้นี่ได้กุญแจแล้ว กุญแจอะไรเอ่ย กุญแจห้องเก็บของ B เฮ้ยเอ้ยวิ่ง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 ดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิอุ้ยยอยอ โอ้วิ่ง โอ้เกือบ วิ่งจุดๆไป กุญแจต้องลองทุกอัน นี่รูปปั้นรูปปั้น ปิดไปก่อน เดี๋ยวมันรู้มาก พังรูปปั้นเลย มันต้องมีกุญแจซ่อนอยู่ เป้ง เสียงมันยังอยู่ข้างนอกเลยเนี่ย กุญแจห้องดนตรีครับ นี่เป็นห้องศิลปะ เสียงเท้าอยู่ใกล้ๆ ควรจะรอให้มันผ่านไปก่อน จะเป็นการดีที่สุด โอเคครับ เสียงอยู่ข้างหน้าแล้ว ให้มันเดินผ่านไปก่อน ใกล้เข้าไปอีก ใกล้เข้ามาแล้วครับ เสียงหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงอยู่ข้างหน้าห้องวะ เอาไงดีวะ เปิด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 แล้วปิด นั่นแหละ โอ้ ตัวจะถลายกับพื้นแล้วเนี่ย เก็บ เก็บมา กุญแจห้อง เก็บของซี เฮ้ย ไม่ โอ้โห ทำไมดังแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็รู้พอดี ห้องวิทยาศาสตร์ โอ้ย ไม่ใช่ ห้องวิทยาศาสตร์ เฮ้ย เปิดได้ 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 โอเคครับ ก็สูบน้ำ สูบน้ำเลย นี่เป็นน่าเป็นเครื่องสูบน้ำ เราสูบได้แล้วใช่ไหม มันฟัง มันน่าจะได้ยินเสียงเรานะ ห้องวิทยาศาสตร์ ไม่น่าจะเกี่ยวกัน ห้องใต้ดินนี่น่ากลัวว่ะ โอเค นี่เป็นห้องเซฟ <laughs> ถลายกับพื้นเลยครับ ห้องวิทยาศาสตร์ ค่อยๆหาไปทีละห้องนะ เราก็ใจเย็น อันนี้สูบสำเร็จแล้ว ห้องวิทยาศาสตร์ โอเค เราจะเดินสำรวจทีละห้องนะ ไป ถลายไป อยู่ไหนกันแน่วะ เสียง โอเค เดี๋ยวไขกุญแจเปิดห้องนี้ ไป สูบน้ำ สูบน้ำแล้วไงต่อวะ ดูเหมือนว่าผมจะต้องไปเซฟก่อนนะ ผมรู้สึกกดดันมาก เฮ้ย มีห้องนี้อีกห้องนึง อ่า มีสามห้องนั่นเอง น่าจะสูบน้ำสำเร็จแล้วนะ ไปเร็ว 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 วิ่ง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  อ่า สูบน้ำได้แล้วครับ เอ้ย ยังไม่ได้นี่หว่า ตายแล้ว น้ำยังไม่หมดบ่อเลย มันต้องมีอะไรที่ผมพลาดแน่ๆ เลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กุญแจ โอ้ ผมลืมสับสวิตช์ห้องนึงแน่เลย บ้าเอ้ย ต้องเดินไปใหม่ครับ ถลายกับพื้นไป โอเค มันจะได้ฟังเสียงเราไม่ได้ ตามสายไปทีละสาย เสียงน่าอยู่ด้านขวา เปิดห้องนี้ไป โอ้ ห้องนี้ไง เหลืออีกห้องนึงอ่ะ เราทำไงดี อ่ะ อันนี้อะไร โดโด เมกิสอง ขออ่านเรื่องราวนี้ก่อนนะ อ่านไม่ทันแล้ว มันมาก่อน ยังไม่ทันได้อ่านเลย กำลังนั่งแปลอยู่ ต้องหากุญแจห้องนี้ให้เจออ่ะ มันเหลืออยู่ห้องเดียว มันยากมากเลยเนี่ยเกมนี้ ไขเปิดหมดแล้วอ่ะ มีกุญแจซ่อนอยู่ไหม เฮ้ยโอ้โหเดินผ่านไปแล้ว นี่ไง เอา สับได้แล้วใช่ไหม สับได้แล้วสับได้แล้ว โอเคครับ วิ่ง รัน ไปเร็ว อย่างน้อยก็ขอให้ได้เซฟก่อนเถอะ ไปไหนต่ออ่ะ โอ้ยถอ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 ยวิ่ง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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งแบบเลี้ยง stamina เลี้ยงวิ่งวิ่งเร็วมันใกล้หลังเรามาแล้วตามเรามาแล้วโอ้มันมองไม่เห็นเราแล้ว เราเข้ามุมอับพอดี โอ้ ไปเลยดีกว่าไปที่สระว่ายน้ำ โอเคตอนนี้น้ำน่าจะโดนสูบหมดแล้วน่าจะลงไปได้ละ อ๋อลงได้แล้ว เก็บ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  ไม่ ไม่ ซองซองซองไปสิ มันวิ่งไล่ตบแล้วโอ้ ซองซองซอง มีอะไรให้เราเก็บไหมอะ แบตเตอรี่ แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย เพิ่มความเข้มข้นของแสง โอ้มันไม่ตายไม่ตายถังดับเพลิงถังดับเพลิงฉีดมันฉีด เอ้ย เอาดิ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  เจอความเข้มข้นของแสงไป ฉีดฉีดฉีด ฉีดดิฉีดไม่ได้วะ ถังดับเพลิงไว้ทำอะไรวะ ตายยังวะ ฉีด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  ฉีดไม่ได้วะ ฉีดเข้าไป ฉายแสงไป มันตายไหมวะ ตายดิ ตายสิวะ ตาย ตาย ไม่ตายเราก็ตายดิ โอ้โห โดนทุบไปหนึ่งที ฉีด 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 โอ้ย วิ่งก่อน เร็ว ฉีดเข้าไป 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 ตายไหม ตายไหม ตายดิ เฮ้ย ตาย เรา เราอาจจะตาย เราอาจจะตาย ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป เฮ้ย ฉีดเข้าไป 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 ฉีดไป ไม่เห็นตายเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ โอ้ย ฉีดเข้าไปเรื่อย ตัวมันขาววะเนี่ย ตายไหม ตายดิ เออ นั่นแหละ เออ ตายแล้วนี่หว่า โอ้ เลือดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้หน่อย กลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วได้อะไรเนี่ย เทียนไขไว้ประกอบพิธีกรรม เจ้า โดโดเมกิ ตัวแข็งไปแล้วนะครับ อ๋อ สระขอบสระว่ายน้ำ เข้ามา เราก็ปีนขึ้นไป ลาก่อนนะ โอ้โห กว่าจะทำได้สำเร็จ ตัวแข็งทื่อแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมหาทางเซฟก่อนดีกว่า ที่สวยก็คือแบตเตอรี่หมดแล้ว บรรยากาศหนักอึ้ง มีเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันน่ากลัวมาก โอเค หาที่เซฟก่อนครับ แล้วค่อยไปต่อดีกว่า เหนื่อยละ ปิดก่อน อย่าให้อะไรมารบกวนเรา แล้วก็ใช้เหรียญในการ save ครับ save ไปเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ